มาครับนะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวมาพูดถึงตัว เรื่อง โครงผานเนาะเพื่อนๆนะครับ ก็เห็น หลายๆท่านนะครับ หลายๆช่างเนี่ยทำคลิปลงไปอยู่นะครับ แต่ทีนี้นะครับจุดสำคัญที่สุดนะครับในการถอดเปลี่ยนใบผานนะครับ ที่ทุกคนเจอปัญหาเนาะแล้วก็ทางFC นะครับก็ได้ถามผมมาว่าเอ๊ะทำไมโครงผานแต่ละตัวเนี่ยชุดเกลียวนะครับทำไมมันถึงแตกต่างกันนะครับ ซึ่งจริงๆก็คือมันแตกต่างกันนะครับ มันหมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยแตกต่างกันมากนะครับเนาะอย่างเช่นตัวนี้นะครับผม มาดูตัวโครงผานของ DH226E นะครับ Heavy เนาะนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะเขียนไว้นะเนี่ยผมเคยทำคลิปอยู่นะครับ ลูกศรนี่นะครับ ตัว 226 นะครับ E Heavy เนี่ยนะครับ ข้างหลังนะครับ หมุนขวานะครับ ออกขวานะ ฝาครอบนี้นะครับ ส่วนข้างหน้านะครับ ข้างหน้านะครับ ข้างหน้าก็จะมีลูกศรเหมือนกันเห็นไหมครับ หมุนออกซ้ายนะครับเห็นไหมครับ มันจะแตกต่างกันนะครับ มันจะมีลูกศรบอกนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์บอก ถ้าแรกๆนะครับ มันจะยังคงเห็นสัญลักษณ์ให้อยู่นะแต่ถ้าใช้ไปนานๆนะครับ มันจะ หายนะครับ เราจะหมุนกลับทิศทางกันนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราจำดีๆนะครับ ว่ามันหมุนทิศทางไหนนะครับ ถามว่าถ้าเราหมุนผิดทิศทางนะครับ อะไรเกิดขึ้นนะครับ นี่นะครับ ตัวฝาชีนี้แตกนะครับ แตกแล้วเอาตัวนี้ไม่ออกนะครับ มันจะเป็นงานหยาบไปเลยนะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ